สวัสดีครับ สมชายมาดี MC ส่วนคนนายมาแล้วครับผม วันนี้มาอัปเดตอาการล่าสุดของหมามีสายฟ้าว่ายังไงครับ
ไง
โอ้ยสวัสดีครับพ่อควานสวัสดีครับ จุงกะสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ฮะหมามีสายฟ้าเป็นยังไงลูกเสียงขนอง ไหนดูนมหน่อยสิ ดูนมดูนมหน่อย ดูนมหน่อย อุ้ยนมมันตั้งแล้ว นมมันยืดออกมาแล้วหัวนม ไหนดูหัวนมก่อน ดูหัวนมก่อน หัวนมหัวนมอุ้ย นี่ครับ หัวนมนี่ยืดมาแล้วครับ หัวนมนี่
เออ
นี่ครับ เตรียมแล้วเตรียมแล้วเอาแต่ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
นานนาน
<laughs> วันก่อนก็ ดูทรงว่าจะเดินแบบ ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่ แสดงว่าลูกในท้องกำลังหมุนตัวกลับตัวนะกำลังกลับตัว เตรียมที่จะ
ดูตัวนี้
คลอดนะเดี๋ยวต้องรอกันต่อไปนะครับผม รอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย
<laughs> ดูเต้านมนี่ฮะ ดูหัวนมครับ จะมีวันก่อนมีน้ำนม
มีรายวันแล้วมันมีอย่างนั้นแล้วมันหยุดเลยครับ
อ๋อมันจะมีน้ำนมไหลออกมานิดนึงนิดนึงเนาะ
มันนานนานนานรู้จะเนี่ยรู้
อันนี้ก็หายไป
หลักรู้จะเนี่ย
น่าจะเป็นน้องที่อยู่ในท้องน้องอาจจะมีการกลับตัว ดิ้นดิ้นนะฮะดิ้นดิ้นดิ้นสายฟ้า วันนี้มีแม่ FC ผู้ใจดี เศรษฐีใจบุญนะครับ มาแจกอาหารช้างแล้วก็มีข้าวกล่องนะครับ มีข้าวกล่องก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาแจกนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาวันนี้ไม่ต้องซื้อเลยครับ ให้กินฟรีนะครับ โอ้ก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนอาหารนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เด็ก ๆนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมเอาว่าไงครับพ่อควาน
การออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรใช่ไหมแต่ก็ต้องพาออกกำลังกายอย่างงี้เมื่อวานไม่ได้มาไปไหนครับ
เมื่อวานหยุด
หยุดไปธุระใช่ไหมฮะ
เพราะว่าปีใหม่ไม่ได้หยุดเลย
อ๋อปีใหม่ไม่ได้หยุดก็หยุดเมื่อวานหยุดพักผ่อนไปนะครับให้ดูอาการนะท้องก็ <laughs> ท้องตึงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ วันก่อนนู้นท้องมันยุบลงอย่างเงี้ย ยุบลงเดี๋ยวต้องดูสะดือก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าจะคลอดจริงๆนะฮะสะดือด้านล่างนะครับ ก็จะตกลงนะครับ สะดือมันจะบวมบวมนะครับ สะดือบวมนะครับ สะดือจะบวมนะครับตอนนี้สะดือยังไม่บวมนะครับก็
ก็พอดูรวบหลักเลยเนี่ยต้องย่างครั้งด้วย
ยัง นะครับตอนนี้ยังตึงอยู่นะฮะ
ดูนะค่าเลย
สะดือยังไม่บวมนะฮะต้องดูสะดือก่อนถ้าสะดือบวมเนี่ย แล้วก็ช่วงท้ายนะฮะตรงนี้นะครับจะป่องๆนะนั่นแหละนะสัญญาณบอกว่าเตรียมตัวได้เลยนะครับนะครับนะมาอัปเดตอาการล่าสุดของคุณ แบบนี้ เป็นอะไร โอ้ เอา เขาเป็นอะไรกันเนี่ย นี่
พ่อแม่นไหมไทยดอก
ไหมคำ ไหมคำไหมคำเจอกันก็ถ้าบอกว่าให้กรี๊ดฮีอะไรนะก็เนี่ยเป็นช้างที่เขา อะไรเขาสนิทกันเขาว่าเขาผูกพันกันเขารักกันนะว่าอะไรนะ นะ
ไอ้ดูในออก
กับแม่กับลูกนะฮะ แม่กับลูก
มันก็ต้องพูดดี
ควานบอกว่ามาเจอกันอย่างนี้ก็จะได้มีอาการที่ ดีใจหน่อยเดี๋ยวดีใจมาเจอเพื่อนๆมาเจอน้องๆนะครับไปอยู่นู่นคนเดียวเชือกเดียวอุ้ย หงุดหงิดนะ ก็ต้องมาแบบนี้นะครับผม แสดงมาเดินออกกำลังกายเรื่อยๆนะฮะจนกว่า น้องจะคลอดนะครับอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับ แต่อยู่แต่ในบ้านก็เครียดแน่นอนครับถ้ามาอย่างนี้ได้เห็นน้องๆได้เห็นเพื่อนๆก็ ดีอกดีใจนะครับ ก็บรรดานักแสดงของเรานะครับ ก็จะมีความผูกพันกันทุกเชือกนะฮะ จะติดกันทุกเชือก อย่างน้องแสนคำนี่ก็จะติดเนี่ย ติดกับ น้องสายฟ้านะฮะ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวแม่ FC ก็มาแจก นะฮะนี่ก็เป็นอาการ ล่าสุดนะครับของ คุณสายฟ้านะครับผมนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผมให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมให้กำลังใจ มามิสายฟ้ากันเยอะๆนะครับ ให้กำลังใจให้นะครับลูกในท้องคลอดออกมาก็ขอให้แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับก็ขอให้แข็งแรงก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้เราอัปเดตอาการของ มามิสายฟ้ากันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับ